โอ้ยเดินมา3 วัน 3 คืนแล้วเธอ
ว่าแต่ว่าเธอจะพาฉันไปไหนเนี่ย
อ้าวไม่รู้ละฉันก็จะพาเธอมาดินเนอร์แบบ local local คุณยายขาสวัสดีค่ะ ลูกๆสองคนมาเยี่ยมมาเยือนเนาะพวกหนูอยากจะมาทานข้าวนึ่งของคุณยาย
แล้วสำคัญนะคุณยายกลายเป็นว่าการหุงข้าว
มาดูบ้านหุงข้าว
แบบเก่าน
นึ่งข้าวแบบเก่า
เออ
ึ่งข้าว
ค่ะ
แบบเก่าทำยังไงกลายเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
เนาะ เนาะ เออ แล้วสมัยก่อนคุณยายทำอะไร
60ยายเผาถ่านนะ
โอ้
โอ้ ตอนอายุ60
60 50
อ๋อเริ่มเผาถ่านเอง
เผาถ่านเอง
อ๋อเอาแล้วคุณยายไปเอามาจากไหนอะเผาถ่านเองรู้ได้ยังไง
มีสวน
ไม่แล้วรู้วิธีเผาถ่านได้ยังไงคะ
ให้เขาขุดเตาให้แล้วไปดังไฟเข้า
อืม
ขนไม้ลง
อืม
เต็มเตาเผา
อืม อืม
5 วันไฟไหม้
ค่ะ ค่ะ
อัดไว้บ้านนี้
อืม
อัดไว้บ้านนี้ ได้5 มือเขาไปเปิดมา
อืม
เอาใส่ล้อ เอาอันขึ้นจักรยานจูง
อืม
แล้วเผาถ่านแล้วคุณยายทำอะไรอีก
ยายฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรอีกเผาถ่าน
มา ทำนา
ทำนา ทำอะไรอีกคะทำนาทอผ้า
ทอผ้าเนี่ย
แหม
ทอผ้าเนี่ย
หนูว่าแล้วต้องทอผ้าเออมันมีอะไรอีกเนาะ เราทอ
มัน
ทอ
ผ้า
อะไร
ผ้า
เราทำนา
ผู้ชายก็ตีเหล็ก
เออ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงก็
ก็
ทอ
ทอ
ทอผ้
ผ้า
ผ้าเออ
า
แล้วคุณยายคิดว่า ต่อไปเนี่ยต่อจากเนี้ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะ เรียนแบบคุณยายอยู่อย่างคุณยายได้ไหม
ยังไม่รู้เนี่ย
อันนี้ไม่รู้เนาะ
เด็กพวกนี้แหละเขาทำอยู่นะ
แต่คุณยายก็มีลูกหลานอยู่ใช่ไหม
นี่ลูกหลานห่างๆเนี่ยลูกหลานแท้ๆไม่มี
ลูกหลานห่างๆเหรอ อ๋
อ
อยู่คนื
อ
ม
เดียว
อ๋อ
อ๋อ คุณยายอยู่บ้านนี้คนเดียวบ้านนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ค่ะ
บ้านหลังนี้
100 กว่าปีแล้ว
โอ้
100 กว่าปี
แล้วก็ ถ้ามันพังลงเขากับหาไม้มาแปลงได้เงินมาแล้วซื้อมาใส่
อื ม
อ๋อ
อื ม เขาเรียกว่าปรับปรุงมันอยู่
แล้วคุณยาย
จ้า
อืม
เรื่อยอื ม
แล้วคุณยายดูแลรักษาบ้านยังไงเนี่ยอยู่คนเดียว
ฮะ
ดูแลบ้านยังไงเนี่ยอยู่คนเดียวบ้านเนี่ย100 กว่าปีเนี่ย
ก็อยู่ในนี้แหละ
ใครมาช่วยดูแล มีไหมไม่มีคุณยายก็อยู่กับมันไป
ไม่มี ไม่มี ถ้ามันพังลงเขาก็หักได้เงินนิดๆหน่อยๆเขาก็จ้างเขาเอามาเฮ็ดให้
อ๋อ
มาเติมให้หมดนี่
อ๋อค่ะ
คุณยายคะตอนนี้ได้กลิ่นข้าวมันน่าจะสุกแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ต่อไปเราจะทำอะไรต่อคะ
สวายข้าว
ทำอะไรนะ
สายข้าว
สวายข้าวสวาย
สายข้าว
คุณยายพูดชัดๆช้าๆสายข้าว
สวายข้าว
สายข้าว
<laughs> ภาษายโส
สายเข่า
ภาษาคุณยายคุณยาย
ทรายอันนี้ทราย
คุณยาย
อันนี้สวาย
ต้องมีลมออกมาด้วย
สาย
สวาย
สายข้
สาย
สวาย
าว
ข้าวค่ะ
ข้าวนะ
สายข้าว
เดี๋ยว เราไปดูการสวายข้าวกัน
เอาละ
เดี๋ยวเอามาตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวคุณยาย
เดี๋ยวมาตรงนี้คุณยาย
มันทำให้เกิดอะไรขึ้น
มันหอมเนาะ
อ๋อมันหอมแล้วมันก็จะทั่วกันใช่ไหมคะ
ถ้ามันสุกแล้วหอม แล้วก็
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
บางคนแล้วก็ได้
เนาะ
อืมอืมอืม
นะ
เดี๋ยวไปเอาอะไรนะคุณยายกระบงเนาะ
อืมอืม คุณยายอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเอาไป
ค่ะเดี๋ยวหนูไปเอากระบงไหมคุณยาย คุณยายค่ะมันอโรมาขนาดนี้คุณยายทำอะไรคะเนี่ย
น้ำใส่ขวดมันถึงไม่ติดกระโบงข้าว
ไม่น่าถามมากวาด อ๋อ
ข้าวเหนียวจะได้ไม่ติดกระโบงอันนี้เขาเรียกว่ากระโบงข้าว
อ๋อ อันนี้คือกระบงอ๋อ
ทำเลยทำเลย
ทำเลยคุณยายทำเลยช้าๆอยู่แล้วช้าๆ อันนี้ก็ คว่ำข้าวเนาะ
อืม
อ๋อช้าๆดีค่ะคุณยาย
ขวด
อ๋อต้องคอยเอาน้ำลูบไม่ให้มันติด นี่โอ้งามอโรมามากหอม คุณผู้ชมได้กลิ่นไหมคะได้กลิ่นไหมคะ อยู่เนาะนี่เห็นไหมคะเห็นควันฉุยไหมคะ ภาษาภาคกลางเขาเรียกควันฉุยคุณยายภาษาอีสานเรียกอะไรควันฉุยเนี่ย
เหรอ ควันนี่นะ
ควันคือกัน
มันคือควันคือกันแล้วมันฉุยเนี่ย
ก็ควันคือกันแล้วเนาะ
ชุยกับชุยคือกัน
อ๋อภาษากลางควันฉุยภาษาอีสานควันฉุย
ควันชุย
อันนี้คุณยายเรียกอะไรคนก่อ
คนให้มันเย็น
คน ให้มันเย็นไปด้วย
ทรายเข่า
อ๋อซ้
ใส่เข่า
ทรายเข่า
ายเข่าซ้ายเข่า
กรรมวิธีทรายเข่า
ซ้ายเข่า
อ่า
อันหนูก็มาเรียนภาษาอีสานเด้อ นั่น อันนี้อายุกี่ปีแล้วคุณยายกระบงนี่
ไม่รู้
ไม่รู้ตั้งแต่
ก็ยายเกิดมาเห็น
ยายตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแล้ว
เกิดมาก็
อยู่แบบนี้
แล้วพ่อแม่คุณยายก็ใช้กระบงนี้
ใช่
โอ้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะกระบงนี้
คุณ
มันไม้อะไรอะคุณยาย ไม้ต้นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ไม้อันเนี้ย
ไม้อย่าง
สงสัยไม้อัน
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยหนูแปลไม่
นะ
ไม่รู้
ออกอยู่แปลออกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อาชิม
ล้างมือยัง
ล้างแล้วเปี้ยวเปี้ยว
<laughs>
เปี้ยว ไม่ได้ทานของให้อร่อยจะต้องแบบว่ามือฉันเอง
เสร็จแล้วใช่ไหม
คำเดียวไม่พอค่ะคุณผู้ชม
สองคำ
ใช่
บอกแล้วอย่าให้ชิม มันจะยาวนานนะคะ นี่
อ
ไปซื้อถุงละ5 บาทโหกว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้นะนี่
ืม เดี๋ยวนี้มา5 บาทไม่มีแล้วนะ
หรอ
5 บาททิปเดียว
เออ10 บาทแล้ว ค่ะ
เอาใส่ทิปน้อยแล้วหนูก็เอาไปเลยเนาะ นี่
อ่ะอันนี้มีข้าว้เอาเสร็จ
โอ ยวันนี้ได้กินอีกแล้วนี่ ข้าวเหนียวจากรสมือคุณยายวัย 87 นะคะจากบ้านนาถ่อนนครพนม มีที่เดียวนะคะ แล้วที่บ้านนี้ ที่คุณยายยังหุงข้าวแบบนี้ก็มีที่นี่ที่เดียวนะคะถึงได้บอกว่าได้ข่าวก็เลยตั้งใจพายายวิมานะคะแล้วก็พาคุณผู้ชมมาด้วย
แห้ง อันนี้
เป็นไงคุณยาย แซ่บอยู่บ่
แซ่บเลยเนาะ
เนาะกินข้าวอย่างเดียวก็ได้ละมั้งแต่
แซ่บเนาะ
แซ่บ
สงสัยหนูว่ามันจะต้องมีกับข้าวแน่
เนาะ
เนาะคุณยายเนาะ คุณยายทำกับข้าวบ้านๆไว้ทำอะไรเป็นบ้างคะคุณยายหนูขอโทษขอถามนิดนึง
ไม่ใช่
คุณยายทำกับข้าวอะไรเวลากินข้าวกับข้าวเหนียว
ทำไม
ประจำเนี่ย
ก็จะตับ
กินแต่ผัก
อ๋อ
แกงอ่อมแล้วก็ต้ม
อ๋อ
อ
กิ
อาหารพื้น
นเผ็ดไม่ได้
อาหารพื้น
ต้มกิน
อ๋อ
พื้น
แล้วสมัยก่อนคุณยายทานเผ็ดได้ไหม
ได้ แกงเผ็ดแกงจืดได้หมด
ค่ะ
แต่เน้นผักใช่ไหมคะ
ใช่
อื
ตอนนี้เน้นผัก
ม
ขอโทษนะคะเดี๋ยวรออีกสักครู่ดีไหมคะเดี๋ยวจะยกกับข้าวมาให้ดูนะคะรอเราพร้อมก่อนนะคะ ตอนนี้ก็
นะ
รับทานข้าวเหนียวก่อนเนอะ
นี่ก็ ข้าว
ท่านผู้ชมคะ อย่าได้ตกใจตอนนี้เรามาอยู่ที่ครัวบ้านยายเปียง แห่งบ้านนาถ่อนนครพนมนะคะอันนี้คือยายเปียงนะคะถ้าเรายังไม่รู้จักนะคะหรือลืมแนะนำ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณยายสวัสดีแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมื้อเย็นแบบฉบับยายเปียงนะคะรับรองว่าไม่มีใครเคยได้ชิมคุณอะไรแต่คุณอะไรไม่ได้มาชิมแต่คุณยายวิและคุณยายบุชกำลังจะได้ชิม
คุณยายคะ
อะไร
อันนี้คือแจ่วอะไรคะ
คุณผู้ชมครับ กล่าวกันว่าถ้าอยากทำความรู้จักชาวอีสานและความเป็นอีสานนั้น จะต้องร่วมสำรับอาหารของชาวอีสานเลยนะครับ ที่ประกอบไปด้วยจากวัตถุดิบพื้นถิ่น ช่วงหน้าครูวิและครูบุตรจะร่วมสำรับอาหารวิถีชีวิตการกินอยู่ของชาวไทยกวนดั้งเดิมกับยายเปียง จะน่าสนใจแค่ไหนห้ามพลาดเลยนะครับ